สวัสดีครับวันนี้จากร้าน Smartwatch อีกตามเคยนะฮะจากคลิปที่แล้วแนะนำตัว iRadish i7 ไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดูตัวใหม่ อีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะฮะ จะเป็น iRadish i8 นะครับ ตัวนี้ดีกว่ายังไงนะฮะเรื่องของการ support นะครับจะสามารถ support ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของตัว เรือนนาฬิกาก่อนว่า รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับความสวยงามนี่คือรูปแบบกล่องนะฮะจะคล้ายๆเหมือน i7 นะครับผม นะฮะกล่องทำมาดีเหมือนกันนะฮะ ใส่ซองพลาสติกแล้วก็เป็นโฟมนะครับป้องกันการกระแทกนะฮะ สายนะครับก็จะเป็นสายยางหรือซิลิโคนเหมือนกัน ทำมาเพื่อให้ นุ่มต่อข้อมือของเรานะฮะ โอเคนี่คือหน้าตานะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงิน นะฮะ เรียกว่าสีเงิน silver ตัวกรอบเนี่ยจะเป็นสีเงินจะเป็นเงิน นะฮะ ถ้าแสงส่อง นะฮะ แสงแดดส่องสักนิดจะออกดูเหมือนสีทองทองสักนิดนึงนะฮะ หน้าปัดนะครับ 1.4 นิ้ว นะฮะ ปุ่ม button มี2ปุ่ม ตกลง back ย้อนกลับ นะฮะ ด้านข้าง มีที่ชาร์จ USB นะครับ ปุ่ม power ครับ ปุ่ม power ด้านข้าง เป็นลำโพง นะฮะ ด้านบนนะครับไม่ใช่กล้องนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ ปรับ เช็คอุณหภูมินะครับขอโทษทีไม่ใช่ปรับเป็นเช็คนะฮะ ตรวจสอบอุณหภูมิได้นะฮะ ดูด้านหลังนะครับ มีตรา iRadish ติดนะครับของแท้นะฮะ สายนุ่มนะฮะ สายยางซิลิโคน โอเค นี่คือสีเงินนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกสีหนึ่งก่อน คือสีดำล้วนที่ลูกค้า ชอบมากเหลือเกิน เพราะจะเป็นสีที่หมดก่อนตัวแรกเลยนะครับ นะครับ นี่คือสีดำ ดำล้วนเลยครับ แสงจะส่องนิดนึงนะฮะ สีดำล้วน นะฮะ ให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับกรอบเงินกับกรอบดำ แบบนี้เลย โอเคคราวนี้เรามาดูด้านในกัน นะวิธีเปิดนะครับก็จะเป็นปุ่มบัตทอนนะฮะ กดค้างไว้ โอเคมาแล้ว Welcome นะฮะ นี่คือหน้าปัด แบบดิจิตอลนะฮะ หน้าตานะฮะจะคล้ายๆกับ U10 นะฮะแต่ว่าเมนูด้านใน จะไม่เหมือนกันนะฮะ ครับใช้รูปแบบสไลด์นะฮะ มีแอปต่างๆนะฮะ จะเป็นสำหรับเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะฮะเวลาเรากดโทร นะฮะ ต้องเชื่อม นะฮะกับสมาร์ทโฟนของเราก่อน นะ เชื่อมผ่านบลูทูธนะฮะก็จะมีแอปต่างๆการเล่นเพลง MP3 นะฮะ ปลุกนาฬิกาปลุกนะครับการตรวจเช็คการนอนหลับ นั่งสมาธิแอปออกกำลังกายป้องกันการสูญหายนะฮะ มีเรื่องของกระเป๋าการโทร SMS กล้องถ่ายรูปนะฮะชัตเตอร์กล้องถ่ายรูป การแจ้งเตือนโซเชียล นะฮะ จะมีพารามิเตอร์ตัวนี้จะเป็นที่วัดอุณหภูมินะฮะที่ใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ นะฮะจะมีทั้ง บอก ทั้งสองแบบนะฮะ โอเคครับผม จะเป็นแนะนำ แพ็กเกจเบื้องต้นของตัว i8 นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปวิธีการใช้งานและอธิบายเมนูต่างๆในคลิปต่อไป นะฮะ สวยงามนะฮะ โอเควันนี้สวัสดีครับ Thank you.